ตอนสิบ ทาสใจคนดี ส่วนลึกของตัวตนต้องมองให้ทะลุเลนส์ใจ พันศักดิ์นั่งอยู่มุมเตียงด้านที่ตรงกับประตูห้องนอน สายตาเหม่อลอยมองทะลุผ่านบานกระจกหน้าต่างห้องออกไป ผิวน้ำบนท้องทะเลสาบกำลังเต้นระยิบระยับทอแสงประกายสีทองสะท้อนแสงตะวันที่กำลังใกล้ลาลับ ส่วนบุราณีนั่งนิ่งเงียบอยู่กลางเตียงไม่ขยับเขยื้อนได้แต่ชันเข่าเอาหน้าซบลงหัวเข่าทั้งสอง หัวใจของเธอที่สามสี่วันมานี้เหมือนหมดเรี่ยวแรงจะลุกขึ้นมาต่อสู้ เธอเพิ่งรู้สึกหายเหนื่อยล้ามาได้เพียงแค่หกเดือนหลังจากการจากไปของสามี แต่กลับต้องมาเจอเหตุการณ์อะไรที่หนักหน่วงอีก หนุ่มคนนี้โผล่เข้ามาแทรกในช่วงเวลาซึ่งเธอแอบดีใจว่าจะได้พักผ่อนร่างกายที่สุดแสนกะปกกะเปลี้ยนี้บ้าง บอกผมได้ไหม คุณจะเอาเงินไปทำอะไร ชายหนุ่มเริ่มลดดีกรีความร้อนแรงลง ลาร่า ขออย่าปิดบังอะไรผมเลย เสียงอาทรของเขาทำให้หญิงสาวเงยหน้าขึ้นสบแววตาอบอุ่นที่หลบซ่อนอยู่ในก้นบึ้งแห่งหัวใจ ซึ่งเธอเห็นมันฉายรัศมีออกมาจากดวงตาดำเข้มคู่นั้น ฉันต้องผ่าตัด เสียงเรียบเฉยของเธอทำหัวใจของเขาสะท้าน ต้องปีหน้าถึงจะได้ผ่าตัด บุรณีเล่าต่ออย่างใจเย็นเธอไม่อยากปิดบังอะไรกับชายหนุ่มอีกต่อไป ใช้เงินเท่าไหร่ ชายหนุ่มหันหลังกลับไปที่ประตูไม่อยากให้หญิงสาวเห็นแววตาของเขา เกือบแสน ว่าจะกลับไปผ่าที่ไทย เธอคงไม่อาจหาเงินได้เพียงพอกับค่าผ่าตัดที่ประเทศนี้ คุณเป็นอะไร พันศักดิ์หันหน้ากลับมาจ้องตาของบุรณี อุ้งเชิงกรานหย่อน หัวใจของชายหนุ่มแวบๆอย่างบอกไม่ถูกกับความรู้สึกบางอย่าง เธอคงแบกยกร่างกายอดีตสามีที่พิการคนนั้น ฉันเป็นก่อนมาที่นี่แต่ไม่รู้ตัว คงแบกของหนักตอนทำงานที่กรุงเทพ ความมืดกำลังโรยตัวปกคลุมท้องน้ำเบื้องล่างที่มองเห็นจากหน้าต่างของห้อง บุราณีไม่ได้เห็นความงดงามของฟ้าสีครามเข้มเป็นเงากระเพื่อมกระเพื่อมบนผิวน้ำเช่นนี้มานานแล้ว เธอเคยนั่งรื่นรมย์ภาพท้องน้ำเชื่อมสองฝั่งโขงตรงชานบ้านด้านหลังทุกเย็น เวลานั่งกินข้าวพร้อมหน้ากันซึ่งมีพ่อกับแม่และย่าที่จะนั่งคอยหลานสาวคนนี้มากินข้าวด้วยกันเกือบทุกครั้ง ป่านนี้ทั้งสามคนคงอยากให้เธอกลับบ้านไป เมื่อรู้ข่าวว่าสามีของเธอเสียชีวิตแล้ว เรากลับพร้อมกันผมจะหาหมอดีๆให้ พันศักดิ์ยื่นมือเข้ามาช่วยเธออีกจนได้ ชายหนุ่มลุกจากมุมเตียงเปิดประตูห้องแล้วพยักหน้าให้เธอลุกขึ้น เขาเดินออกไปด้านนอกตรงมุมนั่งเล่น แล้วกดโทรศัพท์สั่งซานโดรให้เอารถมาคอยเธอตรงลานจอดรับที่ประตูหน้าของเซฟเฮาส์ พรุ่งนี้จะให้ซานโดรไปรับทุกคนที่บ้าน เราจะไปโบสถ์กัน ชายหนุ่มหันไปมองหน้าเธอแววตาของเขาประหนึ่งส่งยิ้มให้ ขณะหญิงสาวยังยืนอยู่ที่ทางเดินไปยังหน้าประตูห้องสูทเพื่อรอเขามากดรหัสเปิด ขอค่าตอบแทนหน่อยได้ไหม พันศักดิ์ชำเลืองมองบุราณีแบบหยั่งเชิง นายนี่ เจ้าเล่ห์จริงๆ หญิงสาวกำลังเบี่ยงตัวเพื่อเลี่ยงไปรอตรงประตู ยังไม่ทันได้ก้าวขาออกไปก็ถูกพันศักดิ์คว้าเอวรั้งร่างบอบบางเข้ามาปะทะแผงหน้าอกอย่างเบาละมุน ชายหนุ่มมองบุราณีด้วยสายตานุ่มนวลเว้าวอน เขาไม่อยากทำให้เธอคิดว่าเขาชอบทำอะไรเถื่อนเถื่อนหื่นหื่นอีกต่อไป ในที่สุดสาวใหญ่ที่ไม่เคยมีใครถูกเนื้อต้องตัวเช่นนี้มาก่อนต้องยอมศิโรราบเหมือนต้องมนตรา บทที่เรียกว่า ทาสใจคนดี มันคือบทหนึ่งของความสัมพันธ์ที่สอดประสานใจสองดวงเอาไว้นั่นเอง อย่าเพิ่งลงไปเลยนะผมขอ ปากหนาของชายหนุ่มค่อยบรรจงประทับรอยลงบนริมฝีปากเรียวบางชมพูของเธอที่สั่นระริกเบาๆ ลมปากที่มีกลิ่นหอมจากน้ำยาดับกลิ่นสมุนไพรแบบเดียวกับวันนั้น ทำบุราณีใจวาบหวิวเมื่อนึกย้อนกลับไป เขาค่อยเอาลิ้นเลียเรียวปากบางสวย บรรจงดุนมันเข้าไปพันลิ้นของเธอให้จมอยู่ในวังวน ความหวานแห่งรสสัมผัสซาบซ่านลึกลงไปถึงทรวงอก เสียงวาบหวามบางเบาราวกระซิบผ่านลิ้นเรียวสั่นสะเทือนลงไปถึงท้องน้อย ชายหนุ่มรับรู้แล้วว่าเคมีในตัวหญิงสาวกำลังถูกปล่อยออกมาเพื่อรองรับแรงกระตุ้นจากไฟปรารถนาของเขา มันเป็นเคมีเร้าอารมณ์สั่นไหวที่สอดรับประสานกันอย่างรื่นรมย์ลงตัว เขาอุ้มบุราณีกลับเข้าไปที่ห้องนอน ถอดเสื้อผ้าของเธอออกอย่างพิถีพิถันด้วยแรงปรารถนาจะมอบความสุขสุดยอด พร้อมหัวใจอันพิสุทธิ์ซึ่งยอมให้เธอได้ทั้งหมด เธอเต็มตื้นจากอารมณ์พิศวาสละเมียดละไม ที่ชายหนุ่มบรรจงออกแบบราวนักดีไซเนอร์แต่งแต้มวาดรูปหัวใจรัก อันวิจิตรฝังไว้ในทุกอณูของหญิงสาว ณ ตอนนี้บุราณีไม่มีความอับอายให้หลงเหลืออีกต่อไป ที่ห้องลองเสื้อในวันนั้นชายหนุ่มคือผู้ที่จู่โจมเข้ามาขณะที่ร่างกายเธอแทบเปลือยเปล่า เสียงหอบแผ่วเบาด้วยลมหายใจระทวยอยู่ในอ้อมอกที่กกกอดเธอเอาไว้ ทำให้หญิงสาวอยากดื่มด่ำเก็บทุกวินาทีแห่งความสุขที่กำลังดำเนินไปเช่นนี้ ให้มันตราตรึงอยู่ในห้วงแห่งความทรงจำของเธอตลอดไป ในช่วงชีวิตที่ผ่านมาเธอไม่เคยได้ลิ้มรสพิศวาสเย้ายวนใจจากชายใดเช่นเขามาก่อน หนุ่มน้อยคนนี้มอบความน่าหลงใหลในรสกามเทพอันสุดซึ้ง ราวน้ำผึ้งเดือนห้าที่ทั้งหวานหอมน่าลิ้มลองอยู่ทุกเวลานาที ไม่ต้องกลับได้ไหม เสียงกระเส่าเบาๆของชายหนุ่มข้างหูของเธอ โน ไม่ได้ ป่านนี้พวกเขากำลังรอ บุราณีเอ่ยขึ้นด้วยเสียงหอบเบาๆ อยากให้คุณอยู่นะ เสียงกระซิบรุกเร้า อย่าเลย ทุกคนจะสงสัย ผมหลงคาถาคุณ ลาร่า คืนนี้ทั้งคืนต้องช่วยคลายมนต์สะกดให้แล้วล่ะ เขายังตื้อรำพัน จะบ้าหรือ ฉันไปเสกคาถาอะไรให้ หญิงสาวมองแววตาที่จ้องเธออยู่อย่างคลั่งไคล้ คาถาหลงรัก เขายังไม่ยอมปล่อยให้เธอลุกออกไป ฉันจะกลับ อูร่าเดี๋ยวนี้ แม่สามีจะสงสัย บุราณียังไม่อยากให้ครอบครัวอดีตสามีตำหนิเธอ ผมตกอยู่ในบ่วงร้อยรัดใจไปแล้วทำไงดี บุราณีเริ่มไม่ฟังอะไรแล้วตอนนี้เธอกำลังกังวลใจเกรงถูกแม่สามีต่อว่า อย่ากังวลเลย ผมจะบอกเธอเอง ไม่ได้ ปุนโตนายจะทำให้ฉันเดือดร้อน ทำไมยังรักอดีตสามีอยู่หรือ เสียงของเขาเริ่มหงุดหงิด นายทำให้ฉันตกเป็นทาสแล้วนะ ชายหนุ่มหัวเราะหึ่ๆอยู่ในลำคอแล้วเอ่ยขึ้นด้วยคำพูดที่สะกดใจเธอไปชั่วขณะ รู้ไหม ผมได้ตกเป็นทาสในใจคุณไปแล้วที่บนเตียงนี้